เอ้า เปิดมันกับมือสั่น
มันละจากเอง ฮะ จากที่ไหน เอาพูดสิ
ยัง
จากที่ไหนจาก
จานอันนี้ เออ
ใช่ใช่
แกงในหมื่นวะ
อุ้ยตาย
รสดี อ่ะเนี่ย
อีหยัง
มาดูเทคนิคการ
หอมก็ว่าเอาหัวใหญ่มาทุบแม่หอมอ่ะ
ต้ม ต้มปลาช่อนหรือต้มปลาข้อ
ต้มปลาคอนี่ล่ะ
ของครัวยายศรี
โอ้ย
ทำแบบนี้
อย่าบอกว่า
สูตรนี้ใส่มดแดงครับมดแดงส้ม ขั้นตอนแรกคือปลา นี้ เรียบร้อยแล้วครับ สับเรียบร้อยเป็นชิ้นเป็นชิ้น อันนี้หม้อ ต้องต้มให้เดือดก่อนครับใส่ไปเลยเครื่องเทศ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปก่อนเลยนำเกลือ เขาบอกมา เกลือเป็นหลักครับต้มปลาหรือว่าทำกับข้าว น้ำปลาไม่ต้อง แต่วันนี้พิเศษสูตรใส่มดแดง รอหม้อเดือดสักครู่
ต้มส้ม
ต้มสมใช่ไหม
ต้มส้มใส่ใบ
ไม่ใช่ต้มยำใช่ไหม
ใส่
สีมึงจะใส่บะขามมึงใส่หมดแดงเลย
ต้มส้มใส่มดแดง
อันนี้มะขามเปียก
อันนี้ใส่นิดนึงให้มันออกมีรสชาติ
ให้มันนัว
ให้มันนัวมันเถอะ
แต่หลายสมซะทั้งหมดแดงทั้งมะขามอ่ะ
เผ็ด
มึงใส่หลายไปนั่นเดียว
หน่อยเดียว เสร็จแล้วพอหม้อเดือดเขาจะใส่ปาก
ปลาช่อนตัวเบ้อเลย เนื้อแดงจึงขึงเลย
อันนี้เขายังคือ
รอจนกว่า
เขาเอาออกจากหม้อยัง
หม้อมันจะเดือด
หุงละค่ากดนันสิวันเจ็ด
บ่แม่นอันนั้นเขาเก้าตั้งเมื่อวานนี้
เอา
ทิ้ง
มันเป็นจะแก่เขาจริงๆไม่หลายใส่นิดเดียว
ทีนี้ขั้นตอน คือต้องใส่ปลาแดกครับปลาแดกอันนี้ปลาแดกในไหสดๆร้อนๆอันนี้ทำเองปรุงเองครับ นี่พยานคือหนอน
จริง
ของแท้ต้องมีหนอน
เดี๋ยวหาที่กล่อง
เนี่ย ใส่ไปเลย ธรรมชาติไปเลย
นี่
เดี๋ยว ยังอีก ไม่ใช่ทางมายังอีก
ร้อน
นิดนึง เพราะให้มันหัวมันเป็นประเดกเป็น เมื่อไหร่
ใส่ปลาร้าหรือว่าปลาแดกด้วยครับ เพื่อความนัว
ยัง พอ
แล้วหมอปวดไฟฟ้าจังอย่าจบ
รอหม้อฟดหรือว่าหม้อเดือดสักครู่
เดี๋ยว
ขั้นตอนสุดท้ายคือ
แล้วนี่พอปะ
ตัก เต็มถ้วยไปเลย ตักใส่ถ้วย แล้วก็ชิม
เพื่อที่สี
พอเอาน้ำลง
วิดีโอคอลขนาดนั้น ผักซีมาหั่นป่ะนะ หั่นแบงกับตอนนี้ไงยังไง
เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ
เอาวางลงแกล้งแกล้ง
พอพอ
ปงไปเนี่ยปง
เสร็จ พิธีครับ นี่คือต้มปลาช่อน ใส่มดแดงมดแดงส้ม เรามาชิมดูครับมันจะรสชาติเป็นยังไง มันจะมองเห็นหรือเปล่าวะ ชิมครับ
ไหน กดยังบ่
จะพันแขนไม่ต้อง <laughs> ถอยอีกหน่อยใกล้โพด อร่อยครับ มันจะเปรี้ยวรสส้ม รสแดง แล้วก็มันจะนัวๆมะขามเปลือก คำหนึ่งครับ ปลาช่อนต้องตัวสดๆครับถ้าใหม่ๆวันนี้มาจากบ่อหยิบมาจากบ่อเลยนะ ร้อนครับเป่า สุดยอด ต้มปลาช่อนใหญ่ปลาคอใหญ่ พอแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ VjitTV Channel ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscriber ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
กล้องเลยมันแจ้ง